ครับวันนี้ทำคลิปสั้นๆมาอธิบายเรื่อง การเชื่อมต่อ Apache Airflow กับ MySQL Database นะครับ แล้วก็แบบการจัดการอะไรต่างๆ การใช้ Operator แล้วก็การใช้ตัว Hook นะครับ เพื่อที่จะ เราส่ง Query เข้าไป Query ตัว Data ข้อมูลใน MySQL Database กันนะครับ นี่โค้ด demo ของผมเนี่ยจะอยู่ที่ URL นี้นะครับ จะเป็นโค้ดที่จะใช้ demo ในคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ reference ที่จะใช้นะครับ ก็จะเป็น reference ของ document official ของ Apache Airflow ก็จะอยู่ที่ลิงก์นี้นะครับ นี่ถ้าตัวโค้ดเนี่ยเข้ามาดูเนี่ยก็จะมีโฟลเดอร์ของ DAG นะครับที่ผมทำไว้ แล้วก็ตัว Docker Compose นี่จะเป็นวิธี Setup ตัว Docker ขึ้นมานะครับ ก็ตาม Document Official ของ Airflow ก็จะมีการรันคำสั่งตัวนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของ Connection ที่เราจะใช้เชื่อมต่อกับ MySQL เนาะนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูตัว demo กันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น reference ที่ผมใช้นะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะใช้ Airflow เชื่อมต่อกับตัว MySQL เนี่ยหรือว่า MySQL เนี่ยจะต้องลงแพ็กเกจตัวนี้ก่อน นะครับ เป็นอันดับแรกถึงจะเชื่อมต่อได้เนาะ แต่ว่าตัว Apache Airflow เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยครับ มันจะติดตั้งแพ็กเกจพวกนี้มาให้เราแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู demo กันว่าเราจะเชื่อมต่อกับ MySQL ยังไงกันดีนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวโค้ดที่ผมรันตัว Docker ขึ้นมาเนาะ ทีนี้มาดูตัว Docker Compose ก่อนนะครับว่า ผมรัน Service อะไรไว้อยู่บ้างนะครับ หลักๆก็ตัว Docker Compose เนี่ยผมจะใช้ตัว Local Executor เนาะรันขึ้นมานะครับ ตัว Service ที่จะใช้เนี่ย แน่นอนมีตัว Postgres ก่อนนะครับ เป็น Database ของ Airflow ตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ตัว Web Server นะครับ เอาไปดูตัว พวก DAX ต่างๆ หน้า UI ของ Airflow ตัว Scheduler นะครับ เอาไปคอย schedule task ต่างๆ แล้วก็ถ้าเป็น local executor เนี่ย ตัวนี้มันก็จะรัน task ของเราให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเลื่อนลงมาด้านล่างนี้ Airflow init จะเป็นตัว initialize database ตัว CLI เอาไว้รันตัว Airflow CLI นะครับ แล้วก็ตัว service ตัวนี้ ผมตั้งชื่อว่าเป็น MySQL นะครับ หรือว่า MySQL เนาะใช้ image ของ MySQL นะครับ ตัว root password ก็คือ example ทีนี้ตัว database เนี่ยผม initialize มาว่าชื่อว่า Data Engineer Cafe เนาะ นะครับ เชื่อมมันเข้าไปเนาะ แล้วเราก็มีตัว adminer ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ adminer เนี่ยจะเป็น เว็บ UI เอาไว้ให้เราสามารถที่จะเข้าไปดูว่าใน database ของเราเนี่ยมี table อะไรบ้าง มีข้อมูลอะไรบ้างครับ ก็แถมมาให้ เดี๋ยวไปดูตัว Airflow กันก่อนนะครับ โอเค ที่ตัว Airflow ผมรันไว้บน local นะรันอยู่ที่พอร์ต 8080 นะครับ Default ก็คือ Airflow password ก็ Airflow โอเค อันนี้เป็นตัว DAG ที่ผมเตรียมไว้ทำ demo นะครับ ซึ่งรันไปแล้ว 2 รอบนะครับ เดี๋ยวก็จะมารันให้ดู แต่ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่เราจะไปรัน DAG นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราจะต้องสร้าง connection เพื่อเชื่อมต่อกับตัว MySQL database ของเราก่อนนะครับทีนี้วิธีสร้าง connection เนี่ยให้เราไปที่เมนู admin แล้วก็เมนู connection เสร็จแล้วถ้ากดปุ่มบวกนะครับเพื่อ add new record พอ add เสร็จเนี่ยมันจะมีหน้า UI ขึ้นมาหน้าตาอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ตั้งชื่อ connection ID เข้าไป เสร็จแล้วตรง connection type เนี่ยครับให้เรา search หาคำว่า MySQL แบบนี้เนาะทีนี้ตัว host เนี่ยครับ ตรงนี้ถ้าเราต่อเชื่อมต่อกับ database จริงๆ อาจจะเป็นตัวโดเมนของตัว database ของเรา หรือว่าเป็น IP ของ database นะครับ แต่ทีเนี้ยเนื่องจากว่าผมใช้ตัว Docker Compose เนาะที่รันตัว Service MySQL เข้ามาใน Network เดียวกับตัว Airflow เนี่ย ฉะนั้นที่ตัว Airflow เนี่ยผมจะสามารถใช้ชื่อ MySQL เนี่ยได้เลยนะครับ เป็นชื่อ host ตรงนี้เนาะเดี๋ยวตัว Docker Compose เนี่ยเวลาที่มันยิงหา host ตัวนี้มันจะไป map IP ให้เองนะครับ เชื่อมต่อให้เอง แต่ถ้าของจริงให้ใช้ตัว IP ของ Database ของเราจริงๆ หรือไม่ก็ตัวโดเมนของ Database ของเราจริงๆ เนาะนะครับ แล้วก็ตรง schema ตัวนี้จะเป็นชื่อตัว Database ที่อยู่ในตัว MySQL ของเราเนี่ยครับ อยู่ที่ว่าเราตั้งชื่อว่าอะไรเนาะเราก็ใช้ schema หรือว่าใช้ Database ตัวนั้นนะครับ ในที่นี้เนี่ย เนื่องจากว่าผม initialize ตัว database มาเนี่ยชื่อว่า Data Engineer Cafe เนาะเพราะนั้นตรง schema ผมก็จะใช้ตัว Data Engineer Cafe นะครับชื่อ login หรือว่าชื่อ username ก็จะเป็น root นะครับ password ก็จะเป็น example พอ default ของ MySQL นะครับจะเป็น 3306 ครับส่วนตัว extra เนี่ยไม่ต้องใส่นะครับ เราจะมี information อยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะกด save ได้เลยครับโอเคทีนี้พวก credential อ่ะก็จะเก็บอยู่ในตัว connection นี้เนาะเวลาที่เราจะเรียกใช้ credential ตัวเนี้ยให้เราเรียกใช้ชื่อว่า connection ID ตัวนี้ mysql con ครับเอาตัวนี้ไปใช้ทีนี้กลับมาดูในตัว DAG ของผมบ้างนะครับ DAG ที่ผมทำไว้เดี๋ยวลองดูที่โค้ดเนาะค่อยๆไล่กันไปนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ DAG ตัวนี้เริ่มต้นนะครับ เราก็ import ตัว Airflow มาตามปกติเนาะสร้างตัว DAG นะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะสมมุติจะส่ง query เข้าไปรันในตัว MySQL เนี่ยนะครับ เราสามารถใช้ตัว MySQL operator ได้ ซึ่ง เราจะต้อง import มาจาก airflow.providers.mysql.operators.mysql import MySQL operator นะครับ ยาวนิดนึงนะครับ จะมี pattern ประมาณนี้เวลาที่เรา import ของจาก provider ต่างๆนะครับ ซึ่งตัว MySQL provider เนี่ย สิ่งที่มัน require นะครับ มัน require task ID นะครับ require ตัว MySQL con ID นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะเอาชื่อที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับชื่อใน connection ตัวนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ เอามาใส่อยู่ตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยตัว argument อีกตัวหนึ่งที่เราจะส่งไปก็คือตัว SQL ที่เราจะส่งเข้าไป execute ในตัว MySQL database ของเรานะครับอันนี้จะเป็นการเรียกใช้ตัว MySQL operator เนาะ นี้เราสามารถที่จะส่งคำสั่งเข้าไปสร้าง table ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย create table if not exist อยากจะตั้งชื่อ table ว่า persons นะครับ แล้วก็มี person ID มี last name มี first name อะไรก็ว่าไปนะครับเห็นเนาะอันนี้จะเป็นการออกแนวส่ง query เข้าไป execute นะครับ นี้ถ้าเราสมมติว่าอยากจะทำอะไรที่มันแบบเพิ่มเติมแบบนอกจากนี้มีการ insert เข้าไปหรือว่าจะอยากจะทำอะไรที่มัน flexible มากขึ้นนะครับ เราสามารถที่จะเรียกใช้ตัว Python operator ได้ แล้วก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมาสักฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ทีนี้ในฟังก์ชันเนี่ย เวลาที่เราอยากจะเชื่อมต่อกับ MySQL เนี่ยครับ เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า hook นะครับ hook เนี่ยเหมือนเป็น wrap ที่ไป hook กับตัว connection ตัวนั้นนะครับ อยู่ที่ว่า connection เนี่ยคือ connection อะไร ถ้าในที่นี้เราจะเชื่อมต่อกับ MySQL เนาะเราก็ใช้เรียกใช้ MySQL hook นะครับ มันก็ไปเกาะกับ connection ตัวนั้นประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถใช้คำสั่งอะไรต่างๆ จากที่เราไปเกาะตัว connection ได้เนาะอย่างเช่นเราจะใช้ดึงค่า connection ออกมานะครับ แล้วก็เอา connection เนี่ยมาสร้างเป็น cursor เนาะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เขียนคำสั่ง SQL ลงไป แล้วก็สั่งให้ cursor.execute นะครับ โยน SQL เข้าไป แล้วก็ commit แล้วก็ close connection ตามปกติเราก็สามารถที่จะทำอะไรที่มัน flexible มากกว่าตัว MySQL operator ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดแล้วเนี่ยตัว operator เนี่ยครับจริงๆเนี่ยเวลาที่มี operator อยู่เนื้อในใน operator เนี่ยมันจะไปเรียก hook เหมือนกันนะครับ ก็คือ operator ไปเรียก hook แล้ว hook เนี่ยก็ไปเรียก connection ต่ออะไรประมาณนี้ครับ นี่ถ้าเราอยากดูตัว MySQL Operator เพิ่มเติมนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงเนี่ย เราสามารถที่จะ search Google แบบนี้ได้นะมันก็จะมีlist มาให้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ลองดูตัว URL ที่มันเป็นประมาณนี้เนาะ airflow.operator แบบนี้นะครับ พอเข้ามาดูเนี่ย เราก็จะเห็นว่าตัว MySQL Operator เนี่ยครับ มันต้องการตัว argument อะไรบ้างแบบนี้นะครับ MySQL Connection ID ตัว database ตัว Quarks อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมาดูของพวกนี้ว่าเอ้ยจริงๆเนี่ย parameter ที่เราจะส่งไปหรือ argument ที่เราส่งไปนะครับ ก็มันต้องการ SQL มันต้องการ MySQL หรือ MySQL Connection ID แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเรียกใช้เนาะ ซึ่งจริงๆเราสามารถที่จะดู hook ได้เช่นเดียวกันนะครับว่า hook เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันอะไรให้เราเรียกใช้นะครับ ให้ลองเปิด URL ประมาณนี้เนาะ airflow.operators.mysql hook นะครับ ถ้าเราเจอแบบนี้อันนี้เป็น Airflow เวอร์ชันเก่าเนาะ เวอร์ชันใหม่จะใช้มีคำว่า provider แล้วนะครับเรากดเข้าไปแล้วก็จะดูได้ว่า อ๋อ MySQL hook เนี่ยมันมีฟังก์ชันอะไรให้เราเรียกใช้บ้างนะ ก็อาจจะมี set auto commit get auto commit อย่างเงี้ยนะครับ get connection get URI bulk load นะครับ bulk dump อะไรที่เป็นต้น ถ้าเราอยากจะแบบโหลดแบบ batch เข้าไปเนาะก้อนใหญ่ๆ หรือว่า dump ตัว data ออกมาจากตัว database นะครับ เราก็เรียกใช้ของพวกนี้ได้ครับโอเค อันนี้โค้ดก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการเรียกใช้ตัว my SQL หรือ MySQL Operator แล้วก็ MySQL Hook นะครับเดี๋ยวเราไปลองรันกันดู ผมรัน Airflow ไว้ที่ตรงนี้นะครับ นี่ผมจะลองรันดูปึ๊บเข้าไปดูเกิด DAG run ที่ 3 ขึ้นมานะครับ ตรง select sum ถ้าเรามาดูที่ log เนาะ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่า เอ้ย เรามีการส่ง query เข้าไป execute นะครับ select 1บวก1อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่า result ที่ออกมาเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นเนาะ เราแค่ส่ง query เข้าไปนะครับ result เราไม่ได้สั่งให้ print ออกมาเนาะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ หรือว่าถ้าเราอยากจะส่งข้อตัว create table statement เข้าไปนะครับ เราก็จะส่งเข้าไปแบบนี้ หรือว่าเราอยากจะ insert นะครับ ตอนนี้ที่เรียกใช้ตัว Python operator เนี่ย มันก็จะบอกว่า อ๋อ มีการ insert เข้าไปเรียบร้อยแล้ว success นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะดูข้อมูลเนาะคือจากตัว SQL Pad ผมรันไปที่ 8090 นะครับหน้าตาจะคล้ายๆกับ ขออภัยเมื่อกี้ Adminer นะครับ ไม่ใช่ SQL Pad รันที่พอร์ต 8090 นะครับ เราก็เลือก System เป็น MySQL ตรง Server ตัวนี้ใช้ชื่อ Service ที่เราตั้งชื่อไว้ในตัว Docker Compose ได้นะครับ ก็ใช้ MySQL เลย Username คือ root Password คือ example นะครับ แล้วก็ Database ที่ตั้งชื่อไว้ชื่อ Data Engineer Cafe กด Login เข้าไปนะครับมี Table เกิดขึ้นแล้วนะครับ ถ้ากดไปดู Table แล้วก็ลอง select data ดู จะเห็นว่าเนื่องจากว่าตัว DAG run ผมรันไปแล้ว 3 รอบเนาะก็รอบแรกเรา insert เข้าไปนะครับ รอบที่ 2 ก็ insert เข้าไป 2 ค่านะครับ อย่างนี้ผมจะ insert John Doe เข้าไป แล้วก็ Jane Doe เข้าไปนะครับ รันมาแล้ว 3 DAG run มันก็จะเลยจะเกิด duplicate ขึ้นมาเนาะ person ID 1 กับ 2 person ID 1 กับ 2 แล้วก็ person ID 1 กับ 2 นะครับ ประมาณนี้ก็หมายความว่าถ้าผมรันตัว DAG ผมอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็ควรจะเกิดขึ้นมาเป็น เมื่อกี้มี 6 record ใช่ไหมก็ควรจะเกิดเข้ามาเป็น 8 record นะครับ ก็คือ insert เพิ่มอีก 2 ครับลองดูโอเค รันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาลอง select ดูอีกรอบหนึ่งอ่ะเกิดขึ้นมา 8 record ประมาณนะครับ โอเค ก็ลองดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่เราจะใช้ Airflow เนี่ยเชื่อมต่อกับตัว MySQL Database เนาะ หลักๆก็คือเรื่องของการที่เราไปสร้างตัว connection นะครับ อยู่ที่ admin แล้วก็ connection ตรงนี้ว่าเราจะ config ถูกต้องหรือเปล่าเนาะว่า connection ID เราคืออะไร ตัว connection type คืออะไร host คืออะไร แล้วก็ database ของเราคืออะไรนะครับ ตัวนี้มันใช้คำว่า schema เนาะ แต่ความหมายก็คือตัว database ใน MySQL ของเรานี่แหละนะครับ login คืออะไร password คืออะไร แล้วก็ port นะครับ port default ของตัว MySQL คือ 3306 นะครับ แล้วก็วิธีการเชื่อมต่อเราสามารถใช้ตัว MySQL operator ได้ ส่ง query เข้าไปรัน หรือถ้าเราอยากจะทำอะไรที่มัน flexible มากขึ้นนะครับ ก็ใช้ MySQL hook นะ hook ไปที่ตัว connection ตัวนั้นเสร็จแล้วเราก็เอามาทำนู่นนี่นั่นต่อเองได้ประมาณนี้นะครับ โอเค ทั้งหมดนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่เราจะใช้ Airflow เชื่อมต่อกับตัว MySQL เนาะ ครับ ถ้าใครอยากฟังเรื่องอะไรเกี่ยวกับ Airflow เนี่ยสามารถ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็ถ้าถูกใจก็อาจจะช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับจนกว่าเราจะพบกันในคลิปหน้า